หนังสือชุดบ้านเล็กเล่มที่ 4 บ้านเล็กริมห้วย โดยลอร่า อิงกัล ไวล์เดอร์ สุคนธรสแปลเรียบเรียง อ่านโดยแสนหวาน บ้านเล็กริมห้วย ตอนที่ 8 ลอมฟาง เมื่อการเก็บเกี่ยวของมิสเตอร์แนนสันเสร็จสิ้นลง พ่อก็ใช้หนี้ค่าตัวนางจุดหมดไป กลับมาเกี่ยวพืชผลของพ่อเองได้ พ่อรับเคียวยาวโง้งที่เด็กๆจะแตะต้องไม่ได้เลย เพราะเต็มไปด้วยอันตราย แล้วพ่อก็เกี่ยวข้าวสาลีในนาแปลงเล็ก ที่อยู่ถัดคอกวัวออกไป พ่อมัดเป็นฟ่อนเสร็จแล้วก็เอาไปตั้งเรียงไว้เป็นกองๆ แล้วทุกๆเช้า พ่อก็ออกไปทำงานในที่ราบทางอีกฟากหนึ่งของลำห้วย เกี่ยวหญ้าในทุ่งราบและเกลี่ยตากแดดไว้ แล้วก็เอาไม้มือเสือโกยตะล่อมเข้าเป็นกองๆ เสร็จแล้วพ่อก็เทียมพิษกับไบรท์เข้ากับเกวียน แล้วไปขนหญ้าแห้งนั้นมากองไว้ใกล้ๆคอกวัว เป็นลอมหญ้าแห้ง6 ลอม ตอนค่ำ พ่อมักจะเหนื่อยจนสีซอไม่ไหว แต่พ่อก็สบายใจ เพราะเมื่อกองหญ้าแห้งเป็นลอมๆไว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะได้ลงมือไถกลับเอาดินอันแข็งแกร่งนั้นขึ้น มันก็จะกลายเป็นนาข้าวสาลีไปในไม่ช้า วันหนึ่งพอสางๆ ชายแปลกหน้า3 คน ก็มาถึงพร้อมด้วยเครื่องสีข้าว เขาสีข้าวสาลีของพ่อจนหมดกอง ลอร่าได้ยินเสียงเครื่องจักรดังแสบหู ขณะที่เธอต้อนนางจุดไปตามทุ่งหญ้า ที่มีน้ำค้างชุ่ม และเมื่อพระอาทิตย์ขึ้น ก็แลเห็นแกลบสีทองปลิวว่อนอยู่ในสายลม การสีข้าวเสร็จเรียบร้อยลง และชาย3 คนนั้น ขนเครื่องจักรของเขา ไปตั้งแต่ก่อนเวลาอาหารเช้า พ่อบอกว่าอยากให้แฮนสัน ปลูกข้าวไว้ให้มากกว่านี้สักหน่อย แต่มันก็จะเป็นแป้งให้เรากินพอหรอก พ่อพูด และฟางที่ได้รวมทั้งหญ้าแห้งที่ฉันเกี่ยวไว้ ก็พอจะเลี้ยงวัวของเราไปได้ตลอดฤดูหนาวนี้ ปีหน้า พ่อพูด เราจะปลูกข้าวสาลีให้เป็นล่ำเป็นสัน พอจะได้ผลเป็นกอบเป็นกำบ้างละ เมื่อลอร่ากับแมรี่ออกไปเล่นกันในทุ่งเช้าวันนั้น สิ่งแรกที่แลเห็นคือ ลอมฟางสีทองอร่ามสดใสงามนัก มันเป็นกองสูง เป็นเงามันวับอยู่กลางแสงแดด และมีกลิ่นหอมหวนยิ่งกว่ากลิ่นหญ้าแห้งเป็นอันมาก เท้าของลอร่าไถลลื่นไปในกองฟางที่ลื่นร่วงลง แต่เธอปีนขึ้นไปบนนั้นได้เร็วกว่าที่ฟางจะร่วง ครู่เดียวก็ขึ้นไปยืนป๋ออยู่บนยอดลอมฟางแล้ว เธอมองข้ามต้นวิลโลไปไกล เลยข้ามลำห้วยออกไปไกลลิบ สามารถมองเห็นทุ่งหญ้าอันใหญ่กว้าง เป็นรูปกลมนั้นได้ทั่วถึง เพราะอยู่บนที่สูง ลอยอยู่กลางอากาศ สูงเกือบจะเสมอกับนกบิน แขนทั้งสองข้างของเธอ โบกขึ้นโบกลง เท้าก็เต้นหย่อยๆ ให้ตัวกระดอนเล่นอยู่บนกองฟาง เพราะฟางมันดีดให้กระดอนเหมือนมีสปริง เธอเกือบจะบินได้อยู่แล้ว เพราะลอยสูงลิบอยู่บนท้องฟ้าที่กำลังมีลมแรงอย่างนี้ ฉันบินได้ บินได้ เธอตะโกนลงมาบอกแมรี่ แมรี่จึงปีนขึ้นไป กระโดดซี่ กระโดดซี่ ลอร่าบอก สองคนจับมือกัน แล้วกระโดดไปรอบๆเป็นวงกลม แล้วก็กระโดดสูงขึ้นไป สูงขึ้นไปจนบนยอด ลมพัดแรง กระโปรงปลิวสะบัด หมวกกันแดดที่มีสายเชือกผูกคล้องไว้กับคอนั้นปลิวฟ่อง สูงขึ้นไปอีก สูงขึ้นไป ลอร่าร้องเป็นเพลง กระโดดโลดเต้นตามจังหวะเพลงไปด้วย ทันใดนั้น ฟางข้าวที่ข้างใต้เท้าที่เหยียบก็เคลื่อนที่ เธอก้นกระแทกลงบนกองฟาง แล้วก็ไถลลื่นลงมาอย่างรวดเร็ว อึก เธอตกลงมาถึงพื้นดิน อัก แมรี่ตกลงมาทับบนตัวเธอ ทั้งสองคนล้มลงนอนกลิ้ง และหัวเราะกันงอหาย อยู่บนกองฟางที่ยังกรอบเปรี้ยๆ แล้วก็พากันกลับปีนขึ้นบนกองฟางไปใหม่ และไถลตัวลงมาอีก ไม่เคยสนุกอะไรอย่างนี้เท่านี้มาก่อนเลย สองคนพี่น้องปีนขึ้นไปแล้วไถลลงมา ปีนขึ้นไปอีก แล้วไถลลงมาอีก จนกระทั่งแทบไม่มีกองฟางเหลืออยู่เป็นรูปลอมฟาง เพราะเกลื่อนกลาดกระจัดกระจายแบนราบลงมายังพื้นดินหมด แล้วทั้งสองคนก็ได้สติ พ่อได้โกยฟางเป็นลอมสูงขึ้นไว้ แล้วบัดนี้ลอมนั้นไม่เหลือเป็นรูปเป็นร่างแล้ว ลอร่ามองดูตาแมรี่ และแมรี่ก็มองตาลอร่า แล้วทั้งสองคนก็หันไปดูกองฟางที่ยังเหลืออยู่ แล้วแมรี่ก็พูดว่าจะกลับเข้าไปในโพรงดิน ลอร่าจึงเดินตามเข้ามาด้วยเงียบๆ ทั้งสองคนเป็นเด็กดีมาก ช่วยแม่ทำงานอย่างแข็งขัน แล้วเล่นกับน้องแครี่อย่างเรียบร้อย จนกระทั่งพ่อกลับมารับประทานอาหารกลางวัน เมื่อพ่อเดินเข้ามา พ่อจ้องตรงมาที่ลอร่า และลอร่าจ้องดูพื้นห้อง สองคนนี่จะต้องไม่เล่นไถลลื่นบนกองฟางอีกต่อไป พ่อพูด พ่อต้องหยุดโกยฟางที่กระจัดกระจายเกลื่อนกลาด กลับขึ้นไปอีกเห็นไหม ทีนี้เราจะไม่เล่นอย่างนั้นอีกละจ้า ลอร่าพูดอย่างจริงใจ และแมรี่ก็พูดว่า จริงๆจ้าทีนี้เราจะไม่เล่นอย่างนั้นอีกแล้ว เมื่อรับประทานอาหารกลางวันเสร็จแล้ว แมรี่เป็นคนล้างชาม ลอร่าเป็นคนเช็ด เสร็จแล้วก็สวมหมวกกันแดดออกไปที่ทางเดิน ตรงไปยังทุ่งกว้าง มองแลเห็นลอมฟางเหลืองอร่ามเป็นสีทอง สูงตระหง่าอยู่กลางแสงแดดอีกแล้ว ลอร่าทำอะไรนั่นน่ะ แมรี่ร้อง ไม่ได้ทำอะไรสักหน่อย ลอร่าตอบ ยังไม่ทันจะแตะต้องด้วยซ้ำไป ออกมาให้พ้นเชียว ไม่อย่างนั้นฉันจะฟ้องแม่ แมรี่ว่า พ่อไม่ได้ห้ามนี่ว่าไม่ให้ดม ลอร่าเถียง เธอยืนอยู่ชิดติดกับลอมฟาง และสูดกลิ่นหอมจากลอมฟางนั้น สูดลึกๆ ฟางที่ตากแดดจนอุ่นนั้น หอมเสียยิ่งกว่าเม็ดข้าวสาลีที่เอามาเคี้ยวเล่นเสียอีก ลอร่าเอาหน้าซบ ซุกลงไปบนกองฟางนั้น ปิดตาเสีย แล้วดม สูดเอา สูดเอา เธอคราง แมรี่เข้ามาดมบ้าง และร้องว่า ฮึม ลอร่าแหงนหน้ามองดูลอมฟาง ซึ่งเป็นประกายสีทองเงาวับ แต่คันยิบยิบนั้น เธอไม่เคยเห็นท้องฟ้าสีน้ำเงินจัด อย่างที่กำลังเป็นอยู่ เหนือกองฟางสีทองกองนี้มาก่อนเลย เธอไม่อาจทนยืนอยู่ที่พื้นดินได้อีกต่อไป จะต้องขึ้นไปอยู่ในที่สูง ให้ลอยใกล้ท้องฟ้าสีน้ำเงินนั้นขึ้นไป ลอร่า พ่อห้ามนะ แมรี่ร้อง ลอร่ากำลังปีนกองฟาง พ่อไม่ได้ห้าม เธอเถียง พ่อไม่ได้ห้ามว่าไม่ให้ปีน พ่อห้ามไม่ให้เราไถลลื่นลงมาจากกองฟางต่างหากล่ะ นี่ฉันเพียงแต่ปีนขึ้นมาเฉยๆเท่านั้น เธอต้องลงมาทันทีเดี๋ยวนี้ทีเดียว แมรี่ว่า ลอร่าขึ้นไปป๋ออยู่บนยอดลอมฟางแล้ว เธอมองลงมาดูแมรี่ แล้วพูดอย่างเด็กดีว่า ฉันจะไม่ไถลตัวลงไปหรอก เพราะพ่อห้าม ไม่มีอะไรเลย มีแต่ท้องฟ้าสีน้ำเงินสูงลิ่วอยู่เหนือลอร่า ลมกำลังแรง ทุ่งหญ้าสีเขียวนั้นกว้างขวางลิบลับ ลอร่ากางแขนแล้วกระโดด กองฟางก็ดีดให้ตัวลอยยวบยวบ ฉันกำลังบิน ฉันกำลังบินแล้ว เธอร้องเป็นเพลง แมรี่ปีนขึ้นไปบ้าง แล้วแมรี่ก็บินบ้างเหมือนกัน ทั้งสองคนกระโดดลอยๆจนไม่สามารถกระโดดให้สูงกว่านั้นได้อีกแล้ว แล้วก็ล้มตัวลงนอนพังภาพ บนกองฟางที่อุ่นและหอม กองฟางนูนโป่งขึ้นมาทางสองข้างลำตัว พอลอร่ากลิ้งตัวลงไปที่นูนโป่งอยู่นั้น มันก็ยุบฮวบลง แล้วก็ไปโป่งที่ตรงอีกข้างหนึ่งต่อไป เธอกลิ้งตัวไปบนกองฟางที่โป่งๆ แล้วก็กลิ้งเรื่อยไปจนเร็วเข้าทุกที ในที่สุดก็ยั้งตัวไม่อยู่ ลอร่า แมรี่ร้องลั่น พ่อบอกว่า แต่ลอร่ากำลังกลิ้งตัวหมุนติ้วๆ กลิ้งลงไปจากลอมฟาง ตกอึกลงอยู่บนกองฟางเตี้ยๆ ที่กระจายอยู่ที่พื้นดิน เธอกระโดดลุกขึ้นยืน และปีนกลับขึ้นไปให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ ล้มตัวหวบลงนอนพังภาพ แล้วก็กลิ้งลงมาอีก มาเถอะนะแมรี่ เธอตะโกน พ่อไม่ได้ห้ามนี่นาว่า ไม่ให้กลิ้งเล่น แมรี่ยังยืนอยู่ยอดกองฟางและเถียงว่า รู้ละนะว่าพ่อไม่ได้ห้ามว่าไม่ให้กลิ้ง แต่ เถอะนะ ลอร่ากลิ้งหลุนๆลงไปอีก มาเถอะ เธอตะโกนเรียก สนุกออกจะตายไป เออ แต่ฉัน แมรี่ว่า แล้วเธอก็กลิ้งตัวลงมาบ้าง สนุกจริงๆเสียด้วย สนุกมากกว่านั่งไถลลงมาเป็นกอง ทั้งสองคนปีนขึ้นไปแล้วก็นอนกลิ้งลงมา แล้วปีนกลับขึ้นไปใหม่ แล้วกลิ้งคลุกๆลงมาอีก หัวเราะกันงอกลิ้งตลอดเวลา ฟางก็กลิ้งตามลงมามากเข้าทุกที ทั้งสองคนลุยฟาง แล้วก็ผลักกันให้กลิ้งเข้าไปในกอง แล้วปีนขึ้นไปกลิ้งลงมาอีก จนกระทั่งแทบไม่มีอะไรเหลือให้ปลายปีนต่อไป แล้วทั้งสองคนก็ปัดเศษฟางออกจากเสื้อผ้า เก็บฟางทุกเส้นออกจากผม แล้วเดินเข้าไปในโพรงดินอย่างเงียบๆ เมื่อพ่อกลับมาจากทุ่งหญ้าแห้งค่ำวันนั้น แมรี่กำลังจัดโต๊ะอาหารง่วนอยู่ ลอร่าอยู่ข้างหลังบานประตู สาละวนอยู่กับตุ๊กตาที่ทำด้วยเศษกระดาษ ลอร่า พ่อเรียก ซุ้มเสียงน่ากลัว มานี่ ลอร่าค่อยๆเดินออกมาจากหลังบานประตูอย่างเชื่องช้า มานี่ พ่อเรียก มาตรงนี้ มายืนข้างๆแมรี่นี่ พ่อนั่งลงแล้วจับให้ทั้งสองคนมายืนเรียงกันอยู่ตรงหน้า แต่พ่อจ้องดูลอร่าคนเดียว พ่อพูดเสียงแข็งและเคร่งเครียดว่า ไปเล่นไถลลื่นที่กองฟางอีกหรือ เปล่าจ้ะพ่อ ลอร่าพูด แมรี่ พ่อพูด ไปไถลเล่นที่กองฟางหรือเปล่า เปล่าจ้า แมรี่ตอบ ลอร่า เสียงพ่อน่ากลัวยิ่งขึ้น บอกมาอีกที ไปเล่นไถลลื่นที่กองฟางหรือเปล่า เปล่าจ้ะพ่อ ลอร่าตอบซ้ำตามเดิม มองตรงเข้าไปในดวงตาตกตะลึงของพ่อ เธอไม่เข้าใจว่าทำไมพ่อจึงทำตาอย่างนั้น ลอร่า พ่อพูด เราไม่ได้ไปไถลหรอกจ้า ลอร่าอธิบาย เรานอนกลิ้งลงมา พ่อผุดลุกขึ้นทันที และเดินตรงไปที่ประตู ยืนนิ่งมองออกไปข้างนอก หลังของพ่อไว้สั่นริกริกลอร่ากับแมรี่ไม่ทราบว่าจะคิดอย่างไรถูก แล้วพ่อก็หันหน้ามา สีหน้าเคร่งเครียด แต่ในตากระพริบเป็นประกาย เอาเถอะลอร่า พ่อพูด ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป พ่อไม่ต้องการให้หนูสองคนไปยุ่งที่กองฟาง พีทกับไบรท์กับนางจุด ไม่มีอะไรจะกินในฤดูหนาว นอกจากฟางและหญ้าแห้งเท่านั้น มันต้องการฟางทุกๆเส้น หนูไม่อยากให้มันอดมันหิวไม่ใช่หรือ ไม่อยากหรอกจ้า ทั้งสองคนตอบ ถ้าอย่างนั้นก็ดีแล้ว ฟางที่วัวมันจะกินได้นั้นน่ะนะ จะต้องอยู่เป็นกองสูงๆ ไม่อย่างนั้นก็เสียหมด เข้าใจไหม เข้าใจแล้วจ้ะ ลอร่ากับแมรี่ตอบ การเล่นบนลอมฟางก็ต้องยุติลงด้วยประการฉะนี้